Step One บทที่หก คนตัดไม้ คนตัดไม้เดินผ่านสมาชิกใหม่ที่กำลังพยายามโค่นต้นไม้ด้วยขวานที่ทื่อสนิท การโหมกระหน่ำขวานสุดกำลังเพียงทำให้ไม้ใหญ่นั้นฟกช้ำ คนตัดไม้ที่มีประสบการณ์จึงพูดขึ้นว่า ทำไมคุณไม่ลับขวาน มันจะทำให้การตัดไม้ของคุณมีประสิทธิภาพมากกว่านี้มากมาย สมาชิกใหม่ตอบว่า ฉันไม่มีเวลา ฉันต้องตัดไม้ให้ได้มากที่สุด สมาชิกธุรกิจเครือข่ายจำนวนมากมีอาการ โรคขวานทื่อ เขากำหนดเป้าหมาย ทำงานหนัก แต่ไปไม่ถึงระดับความสำเร็จที่เขาต้องการ เพราะไม่ยอมสละเวลาลับขวาน โดยการขวนขวายหาความรู้ และศึกษาวิธีการดำเนินธุรกิจ สมาชิกเหล่านี้โหมกระหน่ำดำเนินธุรกิจด้วยแรงและเวลาอย่างไร้ประโยชน์ หากเพียงเขายอมสละเวลาที่จะศึกษาแนวทางการดำเนินธุรกิจ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตัวเองตลอดชีวิต ทอม แพเดส ผู้เชี่ยวชาญธุรกิจเครือข่ายกล่าวว่า ทุกคนต้องได้รับการอบรมแม้กระทั่งคนขายแฮมเบอร์เกอร์ในร้านแมคโดนัลด์ยังต้องได้รับการอบรม แล้วทำไมเราจึงไม่คิดว่าการดำเนินธุรกิจเครือข่ายจะต้องมีการเรียนรู้และการอบรมถึงแนวทางและวิธีการดำเนินธุรกิจ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในที่สุด สมาชิกใหม่ก็เหนื่อยล้าในการตัดไม้ด้วยขวานทื่อ เขาเดินไปที่ร้านเครื่องมือในเมือง คนขายสำรวจขวานของเขาแล้วพูดว่า ใช่ ขวานของคุณนั้นทื่อสนิท แต่ถ้าผมเป็นคุณ ผมจะไม่ซื้อหินลับขวานหรอก เพราะขณะนี้มีวิธีที่ตัดไม้ที่ง่ายกว่านั้นมาก เรียกว่าเลื่อยโซ่อัตโนมัติ สมาชิกใหม่ตอบว่า รีบเอามาให้ผม จะรีบไปตัดไม้ แล้วก็เดินหายเข้าป่าไป หลังจากนั้นสองวัน สมาชิกใหม่กลับมาที่ร้านด้วยสีหน้าที่หมดหวังท้อแท้ คุณขายเลื่อยโซ่ให้ผมบอกว่าใช้งานได้ดีกว่าขวาน ผมฟันมาเป็นเวลาสองวันยังไม่สามารถโค่นต้นไม้ได้สักต้นเดียว คนขายตอบว่า ไหนขอดูเลื่อยหน่อยสิว่ามันมีปัญหาอะไร ดูแล้วไม่มีอะไรผิดปกติ จึงดึงสายสตาร์ท รื้อ เลื่อยส่งเสียงดังขึ้น เฮ้ย นั่นเสียงอะไร สมาชิกใหม่แปลกใจ สมาชิกใหม่ผู้นี้ไม่ยอมสละเวลาที่จะเรียนรู้การทำงาน หรือวิธีใช้เครื่องมือใหม่ของเขาเลย เช่นเดียวกันกับธุรกิจเครือข่าย เราต้องไม่เพียงแต่เอาเครื่องมือใหม่มาใช้งาน แต่ต้องเรียนรู้วิธีการใช้ ในโลกของการแข่งขันปัจจุบัน เราต้องยอมลงทุนทั้งแรงและเวลาเพื่อพัฒนาความรู้และความสามารถในการดำเนินธุรกิจ